เลือกรายการที่มีคูปองติดตั้งนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เราออกแบบมาสำหรับงานติดตั้งหน้างาน เมื่อลูกค้าทำการ รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนัดทางร้านเข้ามาติดตั้งได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆเพิ่มเติม สวัสดีครับวันนี้ร้านพัทธิลาช็อป NBL System นะครับ วันนี้เรามาติดตั้งกล้องนอกสถานที่นะครับ ตัวนี้สำหรับ ลูกค้าที่สั่งบนแพลตฟอร์มออนไลน์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น Shopee หรือ Lazada นะครับ ทางเราก็มีบริการติดตั้งนะครับ เฉพาะรายการหรือ item ที่มีคูปองติดตั้งฟรีแบบนี้ นะครับ มีคูปองติดตั้งฟรีนะครับ เมื่อเราสั่ง กล้องกับอุปกรณ์มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้ลูกค้าเก็บอุปกรณ์ทั้งหมดแล้วก็ add ไลน์เพื่อนัดวันติดตั้งกับทางร้านนะครับ แบบฟอร์มนี้หรือแพลตฟอร์มนี้ดียังไงนะครับ ดีสำหรับลูกค้าที่จะใช้บัตรเครดิตนะครับ ลูกค้าจะจะใช้บัตรเครดิตยี่ห้อไหนหรือรุ่นไหนต่างๆนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อหรือทำรายการเข้าไปในระบบของออนไลน์ได้นะครับ แล้วก็ เลือกรายการที่มีคูปองติดตั้งนะครับ เพราะว่า ตัวนี้เราออกแบบมาสำหรับงานติดตั้งหน้างาน เมื่อลูกค้าทำการ รับสินค้าเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถนัดทางร้านเข้ามาติดตั้งได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายใด ๆ เพิ่มเติมนะครับ กรณีติดตั้งกล้อง แบบปกติธรรมดาในตัวรถนะครับ ส่วนในเรื่องของชุดฟิวส์แท็บนั้น เจ้าหน้าที่จะทำฟิวส์แท็บให้กับ ลูกค้าหน้างานนะครับ ฟิวส์แท็บจะไม่ได้ใส่ลงไปในกล่องด้วย ด้วยเหตุผลที่ว่า ลักษณะของฟิวส์ของรถแต่ละคันมันไม่เหมือนกันนะครับ ดังนั้น เรื่องของฟิวส์แท็บจะมีการทำให้หน้างานนะครับ ส่วนอุปกรณ์ต่างๆให้ลูกค้าเก็บไว้ให้ดีนะครับ memory กล้อง ขาแขวนกรณีกล้องที่มีขาแขวนนะครับ ก็จะใส่ให้ไปในชุดด้วยนะครับ วันนี้ติดตั้งอยู่ที่คอนโดลุมพินีนะครับ ตรงประเวศ ดังนั้นพื้นที่ในการติดตั้งก็ขอให้มีบริเวณ เปิดประตูรถได้ทั้งสี่ด้านนะครับ แล้วก็ มีร่มเงาสำหรับการติดตั้ง ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมงนะครับ แจ้งนิติบุคคลเอาไว้ เท่านี้ก็ใช้งานได้แล้วนะครับ ระหว่างนั้นลูกค้าสามารถทำกิจกรรมอย่างอื่นไปได้นะครับ เตรียมตัวอาบน้ำหรือ ติดต่องานอะไรก็ได้นะครับ ภายในเวลาสองชั่วโมงก็จะดำเนินการติดตั้งจนเสร็จเรียบร้อย พร้อมให้ลูกค้าลงมาตรวจรับงานแล้วก็เทสนะครับ พร้อมกับสอนการใช้งานเบื้องต้นให้ด้วย มาดูงานติดตั้งต่อ งานติดตั้งตัว Honda HRV นะครับ ตัวนี้เราก็ไม่ได้ใช้ช่อง จุดบุหรี่ด้านล่างนะครับ กล้องเราใช้ฟิวส์แท็ป นะครับ ส่วน ตัวกล้องจะหลบมุมอยู่บริเวณนี้นะครับ เพื่อให้มุมมองที่ดีที่สุด นะครับ ส่วนสายเราก็จะเก็บเข้าตามระบบของตัวรถนะครับ ไม่มีเส้นไหนโผล่ออกมา แล้วก็โยงยาวไปด้านหลัง เดี๋ยวกล้องหลังก็จะติดตรงบริเวณกระจกหลังนะครับ เดี๋ยวไปดูการติดกล้องหลังกัน กล้องหลังนะครับของตัว Mobilcam M6 ก็จะร้อยมาทางนี้นะครับ เสร็จแล้วเราจะร้อยเข้า ขอบยางตรงนี้ เพื่อให้กล้องมาโผล่ บริเวณนี้นะครับ ดังนั้น จำเป็นที่จะต้องเปิดฝาตัวนี้ออก นะครับ กรณีรถคันใดที่ที่ไม่อยากเปิดฝาตรงนี้ มันก็จะต้องโผล่ตรงนี้เลย แล้วสายก็มาห้อยแปะตรงนี้นะครับ ตามแบบที่เขาชอบรีวิวกันเอาสายกล้องหลังโผล่มาตรงนี้แล้วก็มาแปะตรงนี้เลย ดังนั้นเวลาที่เราโดนอะไรเกี่ยวกล้องหลังก็จะหลุดสายมันก็จะขาดเร็ว นะครับ ตัว Mobilcam M6 นะครับ กล้องหลังก็จะติดอยู่ในตัวรถแบบนี้ ติด สาม เอ็ม กับกระจกนะครับ แล้วก็ สายทั้งหมดก็จะซ่อนอยู่ตรงนี้ แล้วก็ มาจากกล้องหน้าก็ผ่าน ยางตัวนี้นะครับ พร้อมใช้งาน สำหรับลูกค้าที่สนใจ กล้องติดรถยนต์นะครับ แบบบริการติดตั้งถึงที่นะครับ ก็ติดต่อทางร้านเราได้ เบอร์ที่อยู่ท้ายคลิป เบอร์ที่อยู่ด้านหลังนะครับ ขอบคุณครับ